แฟนแกเมื่อไหร่จะมาสักทีอ่ะ
เดี๋ยวก็กลับมาแล้วมั้ง
It's been hours พูดว่าเดี๋ยวมาเป็นชั่วโมงแล้วนะแก
ฉันไม่รู้นี่ก็โทรหาเขาเขาก็ปิดเครื่องอ่ะ
อืมนี่อย่าว่างั้นงี้เลยนะ ฉันว่าแฟนแก อาจจะอยู่กับ อีจารวีผู้ช่วยแกก็ได้นะ
ไม่หรอกจาเขาก็ต้องกลับกับคุณธงสิ
Yeah, I did see him there. ฉันก็เห็นว่าเขามา
พวกแกจะไปรู้อะไร ฉันว่า สองคนนั้นน่ะ ต้องแอบนัดเจอกันที่งานแน่ๆ
เออ แกพูดยังไงแกเห็น
ก็เห็นไง
ตอนไหน
ก็ตอนที่ฉันหายไปนั่นแหละ แฟนแกท่าทางแปลกมากๆฉันก็เลยเดินตามไปดู
แล้วแกเห็นอะไร
ก็ไม่ได้เห็นอะไรมากขนาดนั้นหรอกก็เห็นแค่ว่าอีจารวีมันเดินสวนออกมาแล้วสักพักหนึ่งแฟนแกก็เดินตามออกมา แกไม่คิดว่ามันแปลกหรอ
เลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้
So เป็นไงบ้าง
ปิดเครื่องอ่ะ
นี่ไง ปิดเครื่องทั้งคู่ด้วย
โอเคโอเค let's let's chill here อาจจะมีอะไรก็ได้แก คิดมากไปเปล่า
ทำยังไงอ่ะ ถ้าเขาสองคนอยู่ด้วยกันจริงๆแล้วฉันจะทำยังไงอ่ะ
แกใจเย็นใจเย็น งั้นทำไมแกไม่ลองโทรหาคุณธงดูสิ โทรดูว่าอีจาอยู่กับธงไหม
เออเออใช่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 
ฮัลโหล
นี่แอร์นะคะ
เออ มีอะไร
จาอยู่กับคุณหรือเปล่าอะ
คุณก็โทรหาเขาเองสิครับ จะมาโทรหาผมทำไมอ่ะ
ก็ฉันโทรหาเขาไม่ติดไง
ก็ เห็นเขาเดินกลับไปกับแม่คุณไม่ใช่เหรอ ลองโทรหาแม่คุณดูสิ
คุณโทรให้ฉันหน่อยไม่ได้หรอฉันไม่อยากคุยกับคุณแม่อะ
เอ้า อะไรวะเนี่ย นั่นแม่คุณนะไม่ใช่แม่ผมอ่ะ
นี่คุณคุณไม่กลัวว่าจาเขาจะหายไปกับคุณธมเหรอ ฉันพยายามโทรหาคุณธมเท่าไหร่โทรไม่ติดเขาปิดเครื่องอ่ะ
ในเมื่อคุณบอกว่าฉันเป็นแค่คนรู้จัก ฉันจะไปนอนกับใครก็ได้ จะไม่เกรงใจคุณแล้วเหมือนกัน
เออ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  คุณส่งเบอร์แม่คุณมาก็แล้วกัน เดี๋ยวผมจะโทรไปเอง
อืม
นั่นใครอ่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ เอ่อคุณทอแสงใช่ไหมครับผมธงฉานเองนะครับ
อ๋อคุณธง มีอะไรหรือเปล่าคะ
ผมจะถามว่าคุณจาตอนนี้เขาอยู่กับคุณทอแสงหรือเปล่าครับพอดีว่าเขายังไม่กลับบ้านนะครับ
อ้าว ฉันนึกว่าเขาไปกับคุณแล้วซะอีก
ตกลงว่าตอนนี้คุณจาไม่ได้อยู่กับคุณทอแสงใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ปลายทางทางที่ตัวฉันเดินไปปลายทางทางที่ใจเคยไขว่คว้ามันไกลไกลเท่าไรที่เดินมาไม่เจออะไรเลยสักอย่างบางคนคนที่ดูเหมือนจริงใจบางคนคนที่ใครปรารถนาความจริงเป็นแค่เพียงภาพลวงตาไม่มีอะไรจริงสักอย่าง ไม่มีอะไรจริงสักอย่าง